เอาละครับทุกคนครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยเลยนะครับผมกลับมาจากอีกครั้งนะฮะกับเกมที่มีชื่อว่า Daikaiju Daikessen Versus นั่นเองนะครับผมนะก็ part ที่สามแล้วเนาะเดี๋ยวเข้าเกมมาอย่างอื่นต้องทำอย่างแรกเลยฮะไปปิดเพลงก่อน เดี๋ยวเพลงมาดังๆเข้าลิขสิทธิ์แรงฮะอัปเดตมาใหม่ครับ ตอนนี้ฮะผมได้อ่านดูนะ มีไคจูใหม่เข้ามาห้าตัวเลยอันนี้อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะกูเข้ามาดูเล่นๆเฉยๆไม่มีอะไรนะเข้ามากดดูเฉยๆว่ามันมีอัปเดตอะไรตรงนี้หรือเปล่า อ่ะ อันนี้เป็นโปรไฟล์เนาะ นี่ฮะ อันนี้คือตัวที่หนึ่งครับ เอ่อ Arbitrator เอ่อ เดี๋ยวดูก่อน นี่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 โบรม ไหนตัวไหนอีก มีห้าตัวนะตัวใหม่เข้ามา นี่ตัวนี้ตัวนี้ อ่ะเอ่อโมโนโครดอน เนาะ เอ่อ ออกิมา นี่ก็สี่แล้วใช่ไหม มีอีกตัวหนึ่งเป็นมันจะเป็นคล้ายๆไทเซราทอปนี่ ไทเซราดอน โอ้โห ตั้งชื่อสุดยอดมากนะ หน้าตาดีเลย เนาะ ก็วันนี้ก็เราจะจะทำเหมือนเดิมฮะ เราก็จะมาซ้อมกันฮะ เราจะเล่นในโหมด Battle Arena เนาะ นี่เลย นี่นี่นี่ ไทเซราดอน โมโนโครดอน โอ โอกิมา โบรม แล้วก็ อาร์บิเทเตอร์นะฮะ โอ้โห เท่มากตัวนี้ชอบ แต่แต่ตัวนี้ชอบสุดแล้วตัวนี้ ก็ part ที่แล้วเล่นดาโคโตคัสกะกะกะบาตูราจาไป เพราะผมข้ามเนโคนนาโคเนียกับคิงเฮลดาไปเพราะมันยังโกงเกินไปเนาะยังไม่เล่นนะฮะวันนี้ก็จะมาเล่นเอ่อคายพิล่ากะรีควายนัทรีควายนัทรีควายนัทอ่า เรียกงี้ดีกว่า อ่านอย่างอื่นเดี๋ยวมันผิดปกตินะ เอาตัวไหนก่อนดี เอาตัวไหนก่อนดี เอาเป็นคายพิล่าแล้วกันนี่เข้าไปเลยโอ้บินเร็ว เออกดผิด นี่นี่นี่โอ้โห damage เปิดมาจะตัวพิเศษซะด้วย อู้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 ใช้ได้ เฮ้ย เถื่อนว่ะ นี่ นี่เอา stamina หมดเอา stamina หมดเอา stamina หมดปึ๊บหลบหลบหลบ หลบหลบเนาะเนาะเนาะดูชิงชิงชิงได้โอ้ชิงโคตรสุดอะนี่ นี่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 เฮ้ยชิบฟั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 บเฮ้ยเฮ้ยเป็นตัวที่ damage เบาฮะ แต่ว่าว่องไวและรวดเร็วมาก ดู skill เนี่ยคือแบบว่าหลบชิงเนี่ยโคตรเร็วเร็วฟับฟับฟับดูดูดูชิบชิบไม่ได้ตายเพราะโดนตีนะโดนคือชิงไปชิงมาแล้วโดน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 สะเก็ดลาวาตายหลบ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 นานๆกูจะตายกับสะเก็ดลาวาเนี่ยแหละ แต่ตัวแรกยังฆ่าไม่ได้เลย คือ damage เบานะ damage เบามาก แต่ตีเร็วมาก โอ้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 นี่ไง นี่ไง นี่ไง โอ้โอ้โอ้อืม อืม ขอดูก่อนตัวนี้มีท่าพิเศษหรือเปล่า ไม่มีนะ ไม่มีท่าพิเศษ เดี๋ยว เออจะตายแล้วเนี่ย ดูลาวา นี่ นี่หลบ อ่า ดีอย่างแล้วเออไม่ไหวแล้วเออ นะ ช้ามาก ตัวที่เร็ว หน่อยเดี๋ยวขอลอง REQUINAS อีกรอบนึง เดี๋ยวผมจะไปเล่นโหมด Survival ด้วย นะฮะ โอ้ เออ ตัวนี้เนาะ REQUINAS ไหนขอดู skill ดิ อันนี้ skill ทำอะไร อ๋อ ใช้หาง ใช้หางโจมตีอะ เฮ้ย ไม่โดน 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 นี่ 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 เออ ใช้หางโจมตี ใช่ใช่ใช่ ไหน โอเค ฉีดไฟฟ้า ฉีดไฟฟ้า เข้าใจได้ เอ้ย เป็นท่าที่สแปมได้ดีฮะ ใช้สแปมศัตรู และไฟฟ้าสามารถทำ damage ต่อเนื่องได้ด้วย ดีครับผมชอบ โอ้ย อืม หลบเขาให้ นี่ ฉีดไฟฟ้าเขาฉีด เอ้ย ไม่โดน อืม อืม เออ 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 นี่ฉีดไฟฟ้าเขา โอเค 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 นี่ตายหนึ่งตัว ตายหนึ่งตัว โอ้ ตัวใหม่มีตัวหนึ่ง นี่ไง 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 ไอตัวนู้น เอ เอฟ เค ไปแล้วหนึ่งตัว ช็อตเข้าไป ช็อตเข้าไป เออ จ้ะ ตัวพื้นฐานก็อย่างนี้แหละ เนาะ ด้วยความที่ว่าตัวพวกเนี้ยมันยัง ตัวเริ่มต้นมันก็ยังไม่โกงมาก เพราะฉะนั้น คือถ้าเล่นแบบนั้นไปมันก็น่าเบื่อ คลิปก็จะสั้น ผมก็จะมาดูตรงนี้ก่อน ยัง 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 ยังไม่บอกจะทำอะไร ขอดูก่อนว่ามันมี quest ใหม่ไหม บอกไม่มี quest ใหม่เลย ก็โอเค เดี๋ยวจะไปเล่น Survival สักตัวละรอบแล้วกันนะฮะ โอเค ก็เราก็จะใช้ตัวนี้กับ อีกตัวนึงอยู่ไหนอะ นี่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  เพราะว่าเป็นสองตัวที่เราจะเล่นนะ ก็เดี๋ยวครั้งหน้า อีกตาหนึ่งผมก็จะไปเล่นตัว REQUINAS แล้วก็เป็นบอทเป็น เอ่อ KYPRILLA แล้วกัน ด่านไหนดิ แบสเบซิตี้ ตอนกลางคืนแล้วกัน โอเคครับ เป็นพันธมิตรกันนะ ฟึบฟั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 บฟึบฟับฟับฟับปิ๊บโอ้ พอเฉือนด่านนี้แรงเลยอะ นี่ นี่ไง มันจะโกงกับบท Survival เนี่ยแหละตัวเนี้ย นี่ไง จุ่มจุ่มจุ่ม อะไร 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 นี่ชวนเข้าไป โอ้ย นี่ไง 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 ต้องทำอะไรเว้ย ไอ city ที่ผมก็งงว่าคืออะไรนะ ไอดีพอนเลเวลเนี่ย ผมก็โง่เนาะ เอ้ย ไฟฟ้าเพื่อน นี่ไง โอ้ หมวดนี้ใช้ได้ เอ้ย มีศัตรูมา ศัตรูมาหนึ่งตัวเนาะ โอเคโอเคจึ๊บปุ๊บปุ๊บหลบหลบหลบเฮ้ยใครตายใครใกล้ตายใครใกล้ตาย อืมตัวนี้เหรอ อืม เฮ้ยมีตัวบอสมาฮะ ไม่ใช่บอสหรอกเป็นตัวแบบ elite เนาะเขาเรียกว่าเป็นตัว elite แล้วกันตัวเหลืองเนี่ย มันคือตัวเดียวกับตัวนี้แต่ว่าเป็นร่างที่ใหญ่กว่าและก็โกงกว่าถึกกว่าด้วยไม่ไม่ถึกแล้วไงวะ แต่ตัวนี้ stamina น้อยฮะ หมดไว นี่คือข้อเสียยังเห็นได้ชัดเลยฮะ มีเพื่อนใหม่มาฮะโอ้ไทเซอร์ดอนฮะ ตัวใหม่พอดีเลย ถือโอกาสดู skill ด้วยฮะ skill ของไทเซอร์ดอนนี่ฮะ ก็จะทุ่มนะทุบทุบไปอะไรเนี่ย อ๋อมี monster ใหม่ฮะมาช่วยเราไออันนี้ช่วยเราฮะ ตัวนี้ตัวช่วยเนาะอ่าไม่เรามาช่วยเออ คือต้องบอกก่อนว่าไอ้ monster ไอ้ที่มันขึ้นมาเมื่อกี้ไอ้ฉากที่ว่ามี monster หนีมาเนี่ยมันมันคือมันเป็นโอกาสเนาะว่า จะได้มาช่วยเราหรือจะมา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 ฆ่าเราบางครั้งมันก็มาช่วยเราบางครั้งก็มาตืบเรา แต่ที่ผมได้เนี่ยอันนี้คือครั้งแรกที่ที่ออกมาแล้วมาตืบกู ส่วนใหญ่จะได้มันมันมาช่วยเนาะ เก็บเลือดสิวะ เออไอ้ไอ้นี่เพื่อนจะแห้งเพื่อนกูจะแห้งแล้วนะนะ ดูกูบาวทำ damage ไม่ค่อยได้เลย บอเขาให้ โดนเพื่อนตัวเองยังเพื่อนตัวเองจะแห้งแล้วเนี่ยไม่ไงไม่ไงเพื่อนแห้งแน่ แห้งไปแล้วโอ้ศัตรูใหม่มาอีกเรียบร้อย โกงกูอะ ไอ้ตัวอะไร ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ขี้เกียจดู เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบนี่ชิงชิงชิงโอ้โหศัตรูมันอย่างเยอะอะประตูราจาก็มา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพวกตัวเล็กๆให้ตายก่อนไม่ไง ย่นเหรอ อ่าเพื่อนใหม่มานะเพื่อนใหม่เป็นตัวอะไร เฮ้ยแหลกแหลกแหลกเดี๋ยวก่อนแหลกแหลกแหลกนะแหลกแหลกแหลก โอ้กูจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเออ เอียง อีกตัวหนึ่งแล้วกัน อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว REQUINAS เนาะกะ KYPRILLA เอาเป็นกลางวันมั่ง เออเมื่อกี้เกมหลุดไม่เป็นไร มาเล่นใหม่ก็ได้ เข้ามาด่านเดิมตัวเดิมนะ เกมก็มีปัญหาเหมือนเดิม โอเคอุ้ยเปิดมาก็ได้เพื่อนใหม่เลยเหรอ ใช่ไหม อืมอืมอืม เอาไฟฟ้าไปแดก อู้ เออกูเดินอะไรกูเนี่ยไม่ช็อตเขาให้ ช็อตเขาให้ เอาตัวนี้แล้วกันนี่นี่นี่จิกจิกจิกเข้าให้จิกจิกจิกให้ตายจิกให้ตาย จิกเอาหางจิกเอาหางจิก เอาหางจิกเอาหางจิกเอาหางจิก เอ้ยบินหนีก่อนบินหนีก่อน อืม โอเคโอเค โอเค ศัตรูใหม่มาหน้าไหนก็ไม่กลัว อ้าว สวัสดีโอ้โอ้ยเหี้ยแรง เฮ้ย เฮ้ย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 อยู่กับหนูอยู่กับหนูหนูขอโทษ หลบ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  ไม่ช็อตเข้าให้หนึ่งทีชุบหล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 บ เฮ้ยเชี่ยนี่เชี่ยนี่เชี่ยนี่ ฮะเชี่ยนี่เอาไงวะ ไม่จิ้มเข้าให้โอเคอะเพื่อนใหม่มา ต้องต้องต้องตีต้องตีเครื่องบินนะจะได้เลือด เฮ้อ นี่ไง นี่ไง ศัตรูใหม่มาอีกฮะโอ้โห ตัวเก่ายังไม่ตายเลย อ๋อนี่คือเพื่อนใหม่ศัตรูใหม่อะ ไม่รู้เลือดมันไม่ได้บอกน่าจะเป็นศัตรูใหม่เอ้ยเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่ มิสเตอร์โอไหม ชื่อชื่ออะไรไม่รู้ชื่อมิสเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งมิสเตอร์เอ็กไหม ส่วนตัวนี้กิก้าแรปเตอร์ฮะจำชื่อได้อยู่เพราะผมเคยเล่นแล้วตัวนี้ นี่ นี่ damage แรงอะ ไฟฟ้าสามารถทำความเสียหายต่อเนื่องได้ระยะหนึ่ง โอ้โหนั่นน่ะกิก้าแรปเตอร์เอาละ เฮ้ยเดี๋ยวก็หนูหนูจะตายแล้วเออ เซนโทสมา นี่ไงมาจัดการกูนี่ เตือนตามกูทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย โอเคเฮ้ยบินหนีบินหนีหลบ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  เฮ้ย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 หลบหลบหลบบินมาบินมา เอ้ยหลบหลบหลบไฟด้วยหลบไฟด้วยอย่าลืมหลบไฟนะจ๊ะ นี่ไง เอ้ยเพื่อนจะตายช็อตให้ตายไปเลยไง เอ้ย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 เดียงเลยไง ปุ้ง ระเบิด นะฮะ ก็นะครับ มาที่โปรไฟล์ก่อนเลย อ่ หาชื่อยากแล้วล่ะ จังหวะนี้นะฮะ เออ กูเล่นตัวไหนไปวะ นี่ฮะ เรามาที่ REQUINAS ก่อนนะครับ คือตัว REQUINAS เนี่ยเป็นตัวที่มันตีแรงเนาะ คือตัวมันช้าแหละ มันช้า มันไม่ได้เร็วมาก มันไม่ได้เร็ว แต่มันช้า เอ้ย ไม่ใช่ มันไม่ได้เร็ว มันช้า มันวิ่งช้า แต่ว่า skill กด shift เนี่ย คือทำให้มันบินได้ มันก็จะเร็วอยู่ และการบินมันเนี่ย สร้าง damage ให้ศัตรูได้ด้วย ก็ถือว่าดีเนาะ แล้วก็ skill โจมตีเนี่ย ไม่ได้แรงจนเกินไป แรง แต่ก็ไม่ได้แรงมาก แต่ที่แรงเนี่ยคือไฟฟ้า skill โจมตีระยะไกลที่ปล่อยไฟฟ้าคือแรงมาก แล้วก็ใช้สแปมได้ คือยิงทีนี่โอ้โห มีแห้ง ตัวตัวธรรมดามีแห้งอะเออ แรงอยู่ว่าผมชอบนะตัวนี้ เออ ก็แบบว่าผู้เล่นพื้นฐาน ผู้เล่นผู้เล่นใหม่ก็เอาตัวนี้ไปฟาร์มเก็บตัวละครได้ ถือว่าดีฮะ ถือว่าดี ชอบ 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 ส่วนเจ้าตัวอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อิเล็กทริทอสอะ อ้าว อ๋อ แสดงว่าเขายังไม่ได้ใส่มาทั้งหมดนะดิ เพราะว่า อ่า อีกตัวนึงยังไม่มาเนาะ โอเค งั้นผมก็จะออกก่อน ไปพูดตรงนู้นแล้วกัน อยู่ตรงไหน อ่ะ เขาผิดตัวอีกแล้ว อ่า นี่นี่นี่ ไอตัวนี้พูดแล้วเนาะ เออ คิพิล่า อ่า ควายพิล่า อ่านไม่ตรงกันสักรอบเลยนะฮะ ขอเรียกเนาะเรียกกัน คิพิล่าแล้วกันนะฮะ ตัวนี้นะ มันเร็วมาก ตัวที่บินเร็วมากฮะ เร็ว เร็วโดยเฉพาะ skill กด L เขาโจมตีระยะไกลพุ่งเร็วมาก ทุก คือศัตรูเนี่ยตีไม่โดน ตัวนี้ตีโดนยากมากฮะ แต่ว่า damage เบา เบาเบาเบาแบบขี้เล็บอะ คือทำขี้อะไรเขาไม่ได้เลย เดี๋ยวคือได้แต่หลบหลีกอะ คือเป็นสายหลบโดยแท้จริง เป็นสาย support เลยเนาะ คือตีไม่ได้แต่ใช้ล่อศัตรูได้ ก็สมมติว่าเราเล่นกับเพื่อนเนาะ เพื่อนเล่นตัว damage เราเล่นตัวนี้ล่อศัตรูให้เพื่อนได้ก็ดีฮะ ก็ดีไปอีกแบบเนาะ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ เอาไว้สองตัวก่อนสำหรับวันนี้ พรุ่งนี้ไม่เพื่อพรุ่งนี้สิ คลิปหน้าตอนหน้านะ ก็คงจะเป็นกิก้าแรปเตอร์แล้ว กิก้าแรปเตอร์กับโซการะนะฮะ โซการ่า นี่เซโกตัสนะฮะ โอ้ เปิดเรียกให้ดูเลยจะเจอตัวไหนบ้าง ตัวนี้ตัวอะไร อ๋อ ตัวหุ่นยนต์ฝั่งคนฮะ เรียกก็ฝั่งคนเนาะ เลดเอ็ก เออ เลดเอ็ก นี่ตัวนี้คือเลดเอ็ก ผมเรียกว่ามิสเตอร์เอ็กใช่ไหมเมื่อกี้ อ่ะ โอเคครับ วันนี้เอาไปประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็ใครชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในเวลาที่ผมลงคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ ตัวผมนะขอตัวลากันไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ